กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีพิจิก ชาวธาตุน้ำนะคะ ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เช่นเคยนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานค่ะ ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์มานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ เรามาเริ่มรับชมรายการดีๆ รายการเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันได้เลยนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจจะไล่พระเวทอันศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะ ท่านผู้ชม เริ่มกันเลยค่ะ โอมอัคคีพาหูบุผังสักการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยรำลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ ท่านผู้ชมคะไพ่ชุดนี้เนี่ยเขามีอายุอานามนะคะ มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ และท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์เนี่ยก็อยู่ในวงการมานะคะ มากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ อาจารย์ไปยิบสี่คลายใจขออนุญาตตัดไพ่เนี่ยครึ่งหนึ่งนะคะ แทนตัวชาว ลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำนะคะ และเลือกไพ่ออกมาจำนวน สิบสอง ใบนะคะ ท่านผู้ชมนะ โอ้โห เลือกไพ่ออกมา สิบสอง ใบนะคะ เลือกไพ่ออกมาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาเนี่ยพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชมสำหรับไพ่ท้ายกองในวันนี้นะคะ โอ้โห ได้องค์เทพพระอังคารค่ะ ไพ่องค์เทพพระอังคารนะคะ มาสื่อว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำเนี่ย ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความขยันหมั่นเพียรมีความอดทนทำสิ่งใดเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจในการดำเนินการในเรื่องราวต่างๆเนี่ยอย่างตั้งจิตตั้งใจและดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะ ด้วยความอดทน แถมซ้ำตัวชาวราศีพิจิกชาวธาตุน้ำมีความรักในสิ่งที่ตัวท่านเองกำลังหยิบจับอยู่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออฟไลน์ หรือธุรกิจการเกษตรค่ะนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โหไพ่สวยงามมากนะคะ และองค์เทพพระอังคารนี้นะคะ ท่านผู้ชมตามประวัติดาวเคราะห์นะคะ ในนิทาน ในนิทานดาวเคราะห์ ตามหลักโหราศาสตร์นะคะได้กล่าวเอาไว้ว่าองค์พระอิศวรเนี่ยท่านได้นำ วัวกระบือค่ะกระบือหรือควายนะจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยแปดตัวมาบดจนละเอียดเป็นผงเลยทีเดียวท่านผู้ชมแล้วใช้ผ้าแพรสีชมพูนะคะปกคลุมไปยัง ควายทั้งแปดตัวที่ปกคลุมนั้นนะคะหลังจากนั้นพระองค์ได้ ประพรมด้วยน้ำอมฤตค่ะนะแล้วร่ายพระเวทพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อปลุกเสกองค์เทพพระอังคารเนี่ยขึ้นมานะคะท่านผู้ชมองค์เทพพระอังคารนี้นะคะจึงส่งผลให้ท่านที่เกิด ราศีพิจิกชาวธาตุน้ำในวันนี้เนี่ยเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งแข็งแรงมีความอดทนที่เป็นเลิศทำสิ่งใดมีความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจในการสรรสร้างและลงมือทำในสิ่งนั้นอยู่อย่างสม่ำเสมอเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญนะคะชาวราศีพิจิกทำด้วยความรักค่ะท่านผู้ชมมาค่ะสำหรับไพ่ใบแรกนะคะที่อาจารย์เลือกออกมาแล้วนะคะใบแรกนี้ก็คือนะได้ องค์พระอสุรินราหูค่ะเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำเนี่ยมีความ ขยันหมั่นเพียรมากเลยนะคะและท่านทำสิ่งใดก็ตามในช่วงนี้เนี่ยตัวท่านเองนะคะทำด้วยความรักทำด้วยความบ้าคลั่งค่ะโดยเฉพาะท่านใดนะคะที่กำลังหยิบจับธุรกิจออนไลน์อยู่แล้วก็นะคะเกี่ยวในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆท่านสามารถบริหารจัดการดำเนินการเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมนะคะดังนั้นชาว ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีไอเดียเลิศอะไรมีไอเดียอะไรให้เร่งรีบสรรสร้างลงมือทำให้ดึงสิ่งนั้นเนี่ยขึ้นมาสรรสร้างลงมือทำในทันทีนะคะท่านผู้ชมทำด้วยความบ้าคลั่งค่ะนะโอ้โหดีเลิศมากไพ่ใบต่อมานะคะท่านผู้ชมใบที่สองนะคะได้นะคะ องค์เทพทักษะ องค์เทพทักษะเนี่ยมาบอกเลยนะว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยให้ตัวท่านเองนะคะ มีความระมัดระวังค่ะในเรื่องของการเงินเนี่ยให้มากๆช่วงนี้การเงินการทองนะคะ ไม่ราบรื่นไม่ลื่นไหลไม่ลื่นปรืดนะคะขออนุญาตนำคำว่าลื่นปรืดเนี่ยของยานแม่ปรินแก้ววัชระพลแห่งรายการรวยเฮงเก่งดีมาใช้ซะหน่อยนะคะนะไพ่เตือนมาเลยว่าช่วงนี้การเงินเนี่ยไม่ค่อยลื่นไหลไม่ลื่นปรืดดีเท่าไหร่ดังนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกตัวท่านเองจะต้องมีความระมัดระวังค่ะในเรื่องของการบริหารการเงินค่ะนะวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆเลยชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำนะคะให้ตัวท่านเองเนี่ย มันทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจ ในทุกๆเช้าที่ตัวท่านเองเนี่ยตื่นนอนขึ้นมานะคะให้นอนนิ่งๆอยู่บนที่นอนสักครู่หนึ่งนะกล่าวคำขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์กล่าวคำขอบคุณครูบาอาจารย์กล่าวคำขอบคุณคุณพ่อคุณแม่กล่าวคำขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่ในกระเป๋าเงินของคุณนะให้คุณเนี่ยรู้สึกดีรู้สึกแฮปปี้กับสิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ยมีอยู่แล้วนะสิ่งนี้เนี่ยแหละจะเป็นการเปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำค่ะนะโอ้โหดังนั้นเนี่ยไพ่เตือนมาแล้วนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีความระมัดระวังในเรื่องของการบริหารการเงินสักนิดหนึ่งนะคะ และไพ่ใบนี้นะคะ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรค่ะพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรเนี่ยมาเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำอีกแล้วนะคะว่าคุณเนี่ยมีความปรารถนาในการสรรสร้างลงมือทำในสิ่งใดก็ตามเนี่ยให้คุณลงมือทำในทันทีอย่ารอคอยเพราะการที่ตัวคุณเนี่ยรอคอยนี่นะคะนะการที่คุณรอคอยการที่คุณผัดวันประกันพรุ่งนะมันเป็นการที่ทำให้สิ่งที่คุณมีความปรารถนาในการสรรสร้างลงมือทำเนี่ยเกิดความล่าล่าช้าและมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยอย่าไปผลัดวันประกันพรุ่งให้ลงมือทำเนี่ยในทันทีนะคะและตัวท่านเองเนี่ยอย่ากลัวนะคะมีไอเดียเลิศมีไอเดียใดก็ตามนะคะให้ลงมือทำในทันทีอย่ากลัวนะความกลัวก็เป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกความสำเร็จในชีวิตของเราได้อย่างหนึ่งนะคะทำใจสบายๆหายใจเข้าลึกๆนะคะมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอรู้เนื้อรู้ตัวอยู่อย่างสม่ำเสมอท่านผู้ชมและอย่าไปรอคอยเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะไพ่ใบนี้เตือนมานะนะไพ่บอกว่าให้ชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำเนี่ยมีความพึงพอใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวคุณเองมีบางท่านอาจจะมีบ้านมีอสังหาริมทรัพย์มีรถมีเงินทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่ในกระเป๋าเงินมีความรู้มีความสำเร็จมีสิ่งใดก็ตามที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยไพ่บอกว่าให้คุณพึงพอใจในสิ่งนั้นนะคะอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าอย่าไปรอคอยใดๆทั้งสิ้นให้รู้สึกพึงพอใจและมีความสุขกับสิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ยมีอยู่นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำนะคะสิ่งนี้จะช่วยขยายนะคะทำให้ความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จ ในเรื่องต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะท่านผู้ชมนะลำดับต่อมานะคะโอ้โหได้ไพ่องค์กามเทพ เนื่องจากชาว ลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเก่งมีความสามารถมีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีมีความสุขุมพีรภาพที่เป็นเลิศและตัวคุณเองอยู่ใกล้ใครคนที่อยู่ในวงการคุณก็รู้สึก ชอบคุณรู้สึกรักคุณรู้สึกมีความเมตตาปราณีในตัวคุณและแล้วเขาเหล่านั้นรู้สึกไว้จิตไว้ใจในตัวคุณค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำนะคะเรียกว่าตัวคุณเองเป็นที่น่ารักของบุคคลต่างๆในวงสังคมดังนั้นดวงชะตาของคุณเองเนี่ยจึงไม่มีศัตรูนะคะหรือหรือท่านใดก็ตามที่เคยมีช่วงนี้เนี่ยศัตรูเขารู้สึกว่าหยุดการรบชั่วคราวนะเขารู้สึกเป็นมิตรกับคุณชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะนะในเมื่อ บุคคลต่างๆรู้สึกดีกับคุณเช่นกันคุณเองก็เป็นผู้ที่น่ารักแหละเขาถึงได้รู้สึกดีกับคุณดังนั้นช่วงนี้นะคะเหมาะเหลือเกินที่คุณแบ่งปันเรื่องราวดีๆเนี่ยออกไปยังบุคคลต่างๆในวงสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้คำปรึกษาดีๆการยิ้มนะการปล่อยพลังงานดีๆพลังงานบวกพลังงานแห่งความรักปล่อยออกไปค่ะท่านผู้ชมนะโอ้โหไพ่สวยงามมากลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะ องค์เทพพระอาทิตย์ นะองค์เทพพระอาทิตย์นี่บอกเลยนะคะว่าช่วงนี้หากชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำเนี่ยมีไอเดียเลิศมีไอเดียดีนะคะให้คุณเนี่ยเร่งรีบ ลงมือทำในทันทีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเพราะช่วงเดือนตลอดเดือนมิถุนายนนี้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำมักมีโอกาสได้รับการผลักดันและการสนับสนุนค่ะจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร นะให้คุณเนี่ยเขียนโครงการในเรื่องราวต่างๆในสิ่งที่คุณเองเนี่ยมีความรักในสิ่งนั้นหากคุณไม่หากคุณเนี่ยรู้สึก ยังรู้สึกว่าความรู้ยังน้อยไป ให้ตัวคุณเองนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูรุครูบาอาจารย์ค่ะเพื่อศึกษาเทคนิคกิมมิคความรู้ความสามารถในด้านต่างๆค่ะแล้วนำมาปรับปรุงพัฒนาต่อยอดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะโดยตัวชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำอาจมีกรอบระยะเวลาเช่นหนึ่งวันสองวันครึ่งปีหนึ่งปีเป็นระยะสั้นนะคะรีบศึกษาค้นคว้าหาความรู้โดยที่คุณไม่ต้องไปเรียนจนจบคอร์สนะคะคุณสามารถนำองค์ความรู้ไปพัฒนาไปต่อยอดและสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเมื่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงอย่าลืมนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะนะไพ่สวยงามมากๆโอกาสที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การสำเร็จนะคะอย่างเช่นไพ่ท้ายกองที่ได้บอกเอาไว้แล้วว่า ช่วงนี้เนี่ยคุณมีความอดทน มีความวิริยะอุตสาหะ มีการลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ท่านผู้ชม ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะได้พระเทวฤาษีค่ะ องค์พระเทวฤาษีเนี่ยมาบอกเลยนะ ว่าเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวธาตุน้ำค่ะ ช่วงนี้ตัวคุณเองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะ จากโค้ชครูครูบาอาจารย์ จากผู้หลักผู้ใหญ่ คอยให้กำลังจิตกำลังใจ คอยให้ความรู้สตรงศัตรูไม่มีนะคะ เห็นไหมคะ ดีมาก แล้วหากชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำมีโอกาสนะคะ ไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินำตัวเองเนี่ยไปวัดนำตัวเองไปนั่งในโบสถ์หรือตัวเองอาจจะอยู่ในห้องพระ นั่งสมาธิฝึกการเจริญสติปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระซะหน่อยหนึ่งช่วงนี้นะคะ คุณสามารถสวดพระคาถาเงินล้านนะคะ ในทุกๆวัน สวดพระคาถาอิติปิโส เกินอายุตัวคุณเองหนึ่งปี หรือตัวคุณเองอาจจะสวดพระคาถาชินบัญชรสักเก้าจบ สวดพระคาถามหาจักรพรรดิสวดบทสวดมนต์ทางองค์เทพฮินดู หรือคุณอาจจะสวดบทสวดมนต์บทสวดมนต์ใดๆก็ได้นะคะ ตามที่คุณจิตใจของคุณรู้สึกถูกจริตอยู่ หรือคุณอาจจะเปิดเพลงบรรเลงฟังนะคะ เพื่อ relax healing ก็ได้นะคะ อาจารย์เบอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็แนะนำให้เป็น healing ของท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เมื่อชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีการปฏิบัติมีการลงมือทำสิ่งเหล่านี้จะทำให้จิตใจของชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจมีความสุข พอคุณอยู่ในสถานการณ์ดีๆ สถานการณ์เลิศๆแบบนี้ สามารถส่งเสริมให้ตัวคุณเองกระโดดข้าม กระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆ ในชีวิตไปได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะไพ่บอกว่าช่วงนี้ดวงชะตาของคุณเองเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักนะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รัก แถมซ้ำเนี่ยยังได้รับความรักจากจักรวาลด้วยนะคะ ได้รับความรักจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะโอ้โหดีมากๆเลยนะคะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำนะคะลำดับต่อมานะคะไพ่พระเพลิงนะสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วนะคะ มีสามีมีภรรยามีคนพิเศษแล้วไพ่เตือนมานิดนึงค่ะ ว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะต้องมีความเข้าใจในคู่ชีวิตของคุณเนี่ยให้มากๆสำหรับคู่ใดนะคะที่ก่อนหน้านี้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีความไม่เข้าจิตไม่เข้าใจกัน ให้คุณเนี่ยมีความใจเย็น มีความเข้าใจกันมากๆให้คุณเนี่ยรู้สึกดีกับคู่ของคุณ ให้คุณรู้สึกมีความเข้าใจในคู่ของคุณ แสดงความเข้าใจแสดงความเป็นกัลยาณมิตร แสดงความโรแมนติกกับคู่ของคุณเนี่ยให้มากๆ คอยรำลึกถึงในวันแรกที่คุณเองเนี่ยเริ่มรักกันนะคะสำหรับท่านที่ใดที่เพิ่งมาเป็นแฟนกันก็เช่นกันนะคะ ช่วงนี้อย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะคอยดูซิว่าเอ๊ะคู่รักคนพิเศษของคุณต้องการอะไร แสดงความรักแสดงความห่วงใยกันแสดงความเข้าจิตเข้าใจ แสดงความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคนรักคนพิเศษของคุณเองเนี่ยให้มากๆหน่อยในช่วงนี้ค่ะนะ ไพ่เตือนมานะคะชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำนะคะลำดับต่อมานะคะได้พญาครุฑอุ้มกากีนะคะก็บอกว่าช่วงนี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำเนี่ยตัวคุณเองมีเกณฑ์การเดินทางค่ะ มีโอกาสเดินทางไปเหนือล่องใต้ ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ เกณฑ์การเดินทางอาจจะติดต่อเรื่องของการเรียนอาจจะติดต่อในเรื่องของธุรกิจการงานหรือเดินทางไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้นะคะ ในไพ่บอกเลยว่าเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ซึ่งอยู่ปลายทางค่ะนะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆท่านผู้ชมนะดวงดีนะเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำนะคะลำดับต่อมาค่ะเป็นธรรมดาของคนดวงดีอย่างคุณนะคะอันนี้คือองค์พระแม่ปารวตีค่ะ บ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยนะคะบ้านหลังนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำอยู่ค่ะดังนั้นท่านผู้ชมค่ะอันดับแรกเลยนะลองไปตรวจตราดูซิหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยมีฝุ่นเยอะไหมถ้ามีเยอะนำฝุ่นออกค่ะดอกไม้พวงมาลัยที่แห้งแล้วนำไปทิ้งค่ะส่วนแจกันนำไปล้างให้เรียบร้อยคว่ำเอาไว้รอวันพระหน้าโอกาสหน้าช่วงหน้านำดอกไม้สดขึ้นบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้ชมทราบไหมว่าการที่หิ้งพระเนี่ยมีฝุ่นเยอะดอกไม้แห้งพวงมาลัยแห้งนี่นะส่งผลให้เงินทองในกระเป๋าเงินของคุณเนี่ยเหือดแห้งตามไปด้วยดังนั้นอย่าลืมนะคะคอยทำความสะอาดหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยให้ดีนะคะท่านผู้ชมโอ้โหนี่คือองค์พระแม่ปารวตีค่ะนะคะและที่สำคัญคุณคอยดูแลทำความสะอาดบ้านของคุณให้ดีทำบ้านของคุณจัดบ้านฮวงจุ้ยให้มีความสวยงามให้เหมือนกับโรงแรมห้าดาวโรงแรมหกดาวเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมนะพระแม่ปารวตีมาบอกแล้วนะคะบ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความสุขบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยนะคะประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลกำลังเปิดต้อนรับคุณแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำนะคะโอ้ไพ่สวยงามมากๆค่ะนะลำดับต่อมานะคะโอ้โหได้องค์พระแม่ลักษมีท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมกำลังได้รับคำอวยพรจากองค์พระแม่ลักษมีค่ะ ไพ่บอกเลยว่าหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรทำธุรกิจกิจการใดๆก็ตามไม่ว่าธุรกิจนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือแม้แต่ธุรกิจใดๆก็ตามนะคะมีเกณฑ์การสำเร็จสำเร็จสำเร็จ นะท่านใดตกงานอยู่มีเกณฑ์การได้งานนะคะท่านใดมีไอเดียที่จะไปสอบกอพอเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีนะคะในวิชาความรู้ความสามารถทั่วไป วิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์พระราชบัญญัติข้าราชการใหม่นะเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีตัวท่านเองมีโอกาสสอบผ่านสอบได้สอบผ่านและได้เรียกด้วยนะดังนั้นเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีค่ะสำหรับท่านใดที่ตกงานอยู่เตรียมเนื้อเตรียมตัวในสาขาวิชาที่คุณมีเป้าหมายในการนำตัวเองไปอยู่ในองค์กรนั้นอยู่หน่วยงานนั้นเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามความหล่อความเท่เตรียมตัวให้ดีในวิชาภาษาอังกฤษภาษารัสเซียภาษาอินเดียภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนเตรียมตัวให้ดีนะคะนะมีเกณฑ์การสอบผ่านมีเวลาเข้าไปสัมภาษณ์ก็โอกาสสอบผ่านสัมภาษณ์เนี่ย สูงด้วยท่านผู้ชมโอ้โหอุปทานโทษไพ่ร่วงนะคะโอกาสเนี่ยดีมากๆท่านผู้ชมนะขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำด้วยนะคะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆนะ ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะ ได้ พญาสุครีพค่ะพญาสุครีพนี่มาบอกเลยนะว่า สิ่งที่มาเสริมมาส่งดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำในเดือนมิถุนายนนี้ คือ การที่ตัวท่านเองทำสิ่งใดก็ตามนะคะมีการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ทำด้วยความรักทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจ มีการโฟกัสในสิ่งนั้นในขณะเดียวกันคอยศึกษาค้นคว้าพัฒนาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่อย่างสม่ำเสมอ นะโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆท่านผู้ชมโอ้โหไพ่ใบนี้สวยนะ อาจารย์บียิปซีคลายใจเนี่ยชอบไพ่ใบนี้มากพญาสุครีพท่านใดมีไพ่ใบนี้อยู่ในดวงชะตานะท่านนั้นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะคะโอ้โหดวงดีมาก และ ถึงไพ่ใบที่สิบสองแล้วนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้คือองค์เทพพระพุทธค่ะเขาบอกว่าการติดต่อเจรจาการพูดคุยของชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำเนี่ยการติดต่อเจรจาการพูดคุยดีมากบุคคลต่างๆในวงสังคมมีความเข้าจิตเข้าใจในตัวคุณนะคุณเองเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลต่างๆทุกๆวงการและทุกๆองค์กร การติดต่อเจรจาการพูดคุยมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จสูงมากมีความเข้าจิตเข้าใจในทิศทางที่ดีเยี่ยมนะคะโอ้โหขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำด้วยค่ะดวงชะตาของคุณอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้นะคะปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงค่ะท่านผู้ชมนะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำนะคะอาจารย์บียิปซีคลายใจก็จะแนะนำนะคะองค์เทพองค์หนึ่งนะ องค์เทพองค์นี้เนี่ย ชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ดังนั้นเนี่ย ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องหา องค์เทพ ท้าว วิรูปักษ์ นี่ องค์ท้าววิรูปักษ์ ที่สถาบันพรหมยานมีให้บูชานะคะท่านผู้ชมนะหรือท่านอาจจะจุดธูปเก้าดอกรำลึกถึงพระองค์ก็ได้ นะคะพระองค์เนี่ยอยู่ที่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาค่ะ เป็นสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง อยู่ใกล้โลกมากที่สุด ห่างจากโลกเพียงห่างห่างจากโลกเพียงนะคะ สี่หมื่นหกพัน โยชน์ อาจารย์เบยิปซีคลายใจคำนวณมาเป็นหลักกิโลเมตรแล้วนะคะห่างจากโลกเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน กิโลเมตรค่ะ การที่เราจะนั่งเครื่องบินไปนมัสการท่านก็คงจะยาก ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะ หาท่านมาบูชาหรือท่านผู้ชมสามารถจุดธูปเก้าดอก ส่งจิตไปถึงท่านได้นะคะเป็นความมหัศจรรย์ค่ะท่านผู้ชมควันธูปเนี่ยสามารถลอยขึ้นไปได้นะคะถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเลยทีเดียว พระองค์คอยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะตลอดทางทิศตะวันตก นะคะของชั้นจาตุมหาราชิการวมทั้งโลกมนุษย์ของเราด้วยนะโอ้โหเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โฉลกกับชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำค่ะรวมทั้ง ตระกูลพญานาคทุกตระกูลเลยค่ะนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำนะคะและอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกชาวธาตุน้ำจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียมาเลเซียพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีและกลับมาพบกับคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ